ดูเหมือนว่าละครหลังเวทีหมอลำจะยังไม่ลดดีกรีความร้อนแรงล่าสุด เพจดังสายเมาส์ เจ๊มอย 108 ออกมาโพสต์ชงข่าวแซบแบบไร้ชื่อ แต่แฝงนัยยะลึก เล่นเอาชาวเน็ตวิ่งปูเสื่อรอจนสนามลุมพินี แทบเต็มก่อนเวลานัด โดยเจ๊มอยเขียนแคปชั่นเผ็ดร้อนว่า คุณครูคะ เรื่องครูตุ้ยอาจจะจบไปแล้ว แต่ตอนนี้จะมีหมอลำคู่หนึ่งที่หนักกว่า เราควรให้พวกเขาไปออกโหน หรือจบกันที่ลุมพินีขอีพิมเมีย หมอลำ แม้จะไม่ได้ระบุชื่อชัดๆ แต่บรรดาชาวเน็ตต่างพร้อมใจกัน พุ่งเป้าไปที่อดีตคู่สามีภรรยาหมอลำ ชื่อดังที่ครั้งหนึ่งเคยสร้างเวทีร่วมกันร่วมทุกข์ร่วมสุข จนกลายเป็นตำนานรักในวงการ แต่สุดท้าย ความรักก็พังครืน จนกลายเป็นศึกเงียบที่ไม่มีใครพูดถึง คนในวงการต่างรู้กันดีว่า โพสต์นี้น่าจะพุ่งเป้าไปยังอดีตคู่รัก สายหมอลำ ที่ฝ่ายชายเคยได้รับฉายา ผู้ใหญ่บ้าน ส่วนฝ่ายหญิงคือ หมอลำเสียงหวาน ผู้ครองใจคนดูทั่วภาคอีสาน เมื่อครั้งยังรักกันทั้งคู่ ร่วมทุกข์ร่วมสุขสร้างผลงานบนเวทีและหน้าจอ จนแฟนคลับหลงรักไปตามๆกัน แต่เมื่อเส้นทางชีวิตหักเหกลับกลายเป็น ไม่มองหน้า ไม่ร่วมคอนเทนต์ ไม่ขึ้นเวทีเดียวกัน และไม่มีแม้แต่คำอวยพรจากกันในวันสำคัญ ทำให้แฟนๆ หลายคนรู้สึกใจหายและค้างคาใจมานานว่า เกิดอะไรขึ้น หลังโพสต์ของเจ๊มอยไม่นาน โซเชียลก็ปะทุทันที ใต้โพสต์มีคอมเมนต์ถล่มทลาย ทั้งฟาดทั้งสงสัยและทั้งขอให้เคลียร์ เชิญแล้วแต่ฝ่ายหญิงไม่มาทำยังไงดีคะครู จัดให้หน่อยค่ะ หนูรอแมตช์นี้มานาน นั่นไม่ใช่เรื่องจิบๆแล้วนะ อันนี้ลึกมาก ฝ่ายชายพร้อมเคลียร์ตั้งแต่แรก แต่ฝ่ายหญิงไม่ขยับเลย ถ้าจบไม่ได้บนเวที อาจต้องจบในศาลแล้วล่ะค่ะ คิดว่าฝ่ายหญิงจะกล้าไปออกโหนเหรอ ไม่เคยโผล่มาตั้งแต่เรื่องเริ่มเลย ข่าววงในระบุว่าฝ่ายชายเคยพยายามชักชวนให้ทั้งคู่มาเคลียร์กันในพื้นที่สาธารณะ แต่น่าเสียดายที่ฝ่ายหญิงไม่มา นั่นทำให้แฟนๆ หลายคนมองว่า บางทีเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเวทีแล้ว แต่เป็นเรื่องของความรู้สึกลึกๆ ระหว่างคนสองคนที่เคยใช้ชีวิตร่วมกัน มันไม่ใช่แค่ดราม่าธรรมดา แต่มันคือบาดแผลที่ยังไม่เคยถูกพูดออกมา ประเด็นสำคัญที่เพจดังโยนมาก็คือ จะให้เคลียร์กันบนโหนกระแส หรือเวทีลุมพินี เพราะตอนนี้ความสงสัยในหมู่แฟนคลับ ไม่ได้อยู่ที่ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่กลายเป็นว่า เมื่อไหร่จะกล้าพูด ฝ่ายชายเปิดหน้าตลอด แต่ฝ่ายหญิงเงียบสนิท หรือว่าต่างคนต่างเก็บ เพราะพูดแล้วมันเจ็บกว่ากันแน่ เสียงเรียกร้องให้จบกันให้ชัด ยังคงดังก้องทั่วโซเชียล บางคนยังบอกว่า ขอแค่ขึ้นเวทีเดียวกันก็พอไม่ต้องตีกันหรอก แค่ได้เห็นเขามองหน้ากันก็พอแล้ว เรื่องของคนสองคนบางครั้งมันไม่ได้จบแค่ตอนเลิกกัน แต่มันค้างอยู่ในใจของใครหลายคน โดยเฉพาะเมื่อทั้งคู่เคยเป็นมากกว่ารัก เคยเป็นครอบครัวที่มีเรื่องราวร่วมกันในสายตาแฟนคลับทั้งประเทศ และในขณะที่ฝ่ายหนึ่งเลือกจะเงียบ อีกฝ่ายก็เปิดหน้าตั้งแต่วันแรก คนเลยอยากรู้ว่า สุดท้ายใครจะเป็นคนจบเรื่องนี้ หรือเรื่องนี้จะไม่มีวันจบจริง ๆ เพราะไม่ว่าจะเลือกจบที่เวทีโหนกระแส จบที่เวทีลุมพินี หรือจบกันที่ศาลความจริงก็คือ ความรักที่เคยมีมันไม่ใช่แค่ของคนสองคนอีกต่อไป แต่มันเป็นความรู้สึกของผู้คนนับหมื่นที่ผูกพันและยังค้างคาใจ ความสัมพันธ์ของคนสองคน หากมันพัง จงอย่าให้มันกลายเป็นมลพิษต่อหัวใจใครอีก ถ้าเคลียร์ได้ก็จงเคลียร์ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตามเรื่องราวนี้มาตลอด ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหน ไม่ว่าใครจะผิดหรือถูก ความรัก ความหวังดี และความห่วงใยของพวกคุณคือพลังที่ทำให้เรากล้าพูดความจริง แม้เรื่องนั้นจะไม่สวยงามเท่าไหร่ก็ตาม แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์หรือคอมเมนต์บอกเราหน่อย ว่าคุณคิดยังไงกับดราม่านี้